สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว นักวิชาการอัดสุทธิชัย หยุ่น กระบอกเสียงฝ่ายขวา ยก3นักข่าวดัง ปากเสียงฝ่ายประชาธิปไตย รองศาสตราจารย์ดร.พวงทอง ภวัครพันธุ์ อาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับการรัฐประหารพม่า ระบุว่า สุทธิชัย หยุ่นก็คือเนชั่นเก่าที่มีเครือข่ายสื่อใหญ่มาก เนชั่น คมชัดลึก กรุงเทพธุรกิจ เนชั่นสุด วิทยุและทีวีเนชั่น ปกติเราไม่ค่อยได้ดูช่องไทย PBS วันก่อนดูรายการคุยเรื่องพม่าที่สุทธิชัยเป็นพิธีกรร่วม พอเปิดมาก็สะดุดกับการเบี่ยงประเด็นของเขาทันที หลังจากอาจารย์นฤมลและอาจารย์ลลิตาอธิบายว่าก่อนรัฐประหารทหารได้ยื่นข้อเสนอหลายข้อ แต่ ASSK ไม่รับสักข้อ ทหารจึงตัดสินใจทำรัฐประหาร สุทธิชัยก็รีบวกเข้าหาไทยทันที พูดทำนองว่าแบบนี้ก็เหมือนของไทย ยื่นข้อเสนอนั่นนี่แล้วไม่รับ ทหารก็ทำรัฐประหาร ขอโทษนะคะ อยากเตือนความจำว่ายิ่งลักษณ์ยอมยุบสภาแล้ว กปปส.ก็ยังไม่เลิก ต่อมายังถูกบังคับให้ลาออกจากนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลรักษาการอีกกปปส.ก็ยังไม่เลิก ไปขัดขวางการเลือกตั้งต่อ พอมีเลือกตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญยังทำให้มันเป็นโมฆะอีก แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าพยายามประนีประนอม เขาเรียกว่าอันธพาลครองเมือง แล้วถ้าจำที่สุเทพพูดได้ ทหารคุยกับสุเทพมาเป็นปี เขาวางแผนโดยให้กปปส.สร้างภาวะรัฐล้มเหลวก่อน แล้วทหารค่อยลงมือนะคะ ถ้าตั้งแต่หลังรัฐประหาร 2549 เนชั่นในขณะนั้นและไทย PBS กระตือรือร้นห่วงใยปกป้องประชาธิปไตยไทยแบบที่ห่วงพม่าในขณะนี้ ประเทศคงไม่เละเทะขนาดนี้ เพิ่มเติมเนชั่นในยุคสุทธิชัยนี่แหละที่หล่อเลี้ยงสร้างมวลชนสลิ่มและขวาจัดขึ้นมาพอฐานมากพอนายทุนขวาจัดจึงอยากมาช้อนต่อเพิ่มเติม 2 ในสายตาเราสื่อที่พยายามนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสมดุลมี3คนคือสุภลักษณ์กาญจนขุนดี ประวิตร โรจนพฤกษ์ จอมขวัญเหลาเพชรแต่แค่3คนพลังสู้ส่วนที่เหลือของเครือข่ายไม่ไหวแล้ว2คนแรกก็ทำหนังสือพิมพ์อังกฤษด้วยผลน้อยกว่าสื่อภาษาไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนามข่าว อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ